ส่วนเรื่องของสภาพอากาศนะครับคุณจันทิมาบอกมาว่าพายุรากาซาเนี่ยทำให้ร่องมรสุมและลมมรสุมนั้นมีกำลังแรงขึ้นเพราะฉะนั้นตอนบนก็จะมีฝนตกมากขึ้นมีฝนตกหนักได้ด้วยนะครับทะเลก็จะมีคลื่นลมแรงขณะที่เส้นทางของพายุเนี่ยมันจะสั้นลงเพราะว่ามีลมหนาวลงมาตัดพลังของพายุดังกล่าวนะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณจันทิมาครับ
สวัสดีค่ะ จันทิมามาแล้วค่ะ รับรองดูปุ๊บรู้ปั๊บทุกเรื่องสภาพอากาศค่ะ พายุเคลื่อนเข้ามาใกล้ความชัดเจนก็มีมากขึ้นนะคะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาฟันธงค่ะ พายุมาไม่ถึงไทยแน่นอน เส้นทางพายุสั้นลง เพราะในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กันยายนนะคะ จะมีลมหนาวจากจีนแผ่ลงมาปกคลุม ที่จีนตอนใต้เวียดนามตอนบน อากาศแห้งอากาศเย็นก็จะมาดูดเอาความชื้นในตัวพายุลงทำให้พายุสิ้นฤทธิ์เร็วขึ้นค่ะพายุไต้ฝุ่นรากาซานะคะ ตอนนี้ค่ะ มุ่งหน้าจะไปที่เกาะฮ่องกงนะคะ แค่เคลื่อนเข้าไปใกล้ จากนั้นนะคะ ก็จะเคลื่อนตัวตามแนวชายฝั่งของจีนค่ะ เข้าสู่อ่าวตังเกีย พอมาถึงจุดนี้นะคะ ก็จะอ่อนกำลังลงนะคะ เป็นพายุโซนร้อนค่ะ สถานะของพายุไต้ฝุ่นนะคะ ก็จะ drop ลงมาเป็นพายุโซนร้อน หลังจากนั้นก็จะขึ้นฝั่งมาที่เวียดนาม หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะพายุไม่มาบ้านเราแน่นอนนะคะ แต่ผลพวงค่ะ มีมาถึงนะคะ เพราะว่าร่องมรสุมนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้น ตัวมรสุมก็จะแรงขึ้นเช่นกัน เพราะว่าลมมรสุมนั้นจับพัดเข้าไปหาศูนย์กลางของพายุ ก็จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ทะเลคลื่นลมก็แรงนะคะ ต้องระวังทั้งสองฝั่งเลย คลื่นสูงมากกว่า สองถึงสาม เมตรได้ เรือเล็กต่ำกว่า หก เมตร ให้งดออกจากฝั่งเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายนค่ะสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ ในโซนตอนบนนะคะ มีฝนเพิ่มค่ะ จะมีฝนหนักเกิดขึ้นในพื้นที่ของภาคเหนือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนหนักที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะตกหนักที่สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ จะมีฝนหนักที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี กรุงเทพมหานครมีฝนเพิ่มตกได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนหนักที่นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และที่ชุมพร ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะตกที่ระนองและพังงา ตั้งแต่พังงาขึ้นมาคลื่นสูง สอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภูเก็ตลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี จันทบุรี และตราดนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษมีความเสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักในพื้นที่เกิดขึ้นได้ รู้ก่อนได้เตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะ วันนี้จันทิมาลาแล้วค่ะ